เอ้า แมวตามถนนนะ สวยจังวะ แมวหมู่บ้านนี่สวยๆ จังมา ไอ้ขาว ขาว ขาว สวยๆ จังวะ แมวที่นี่สวยๆ สวยมากเลยนะผู้ชมนะครับ อย่าลืมกดติดตามให้ด้วยเนอะ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วย เพื่อได้วิดีโอใหม่ๆ นะครับ นะครับ มา มานี่ เร็ว นะ มานี่ มานี่ เร็ว เดินมา เร็ว มาเร็ว มาเร็ว มา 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 เดินตามมา เดินตามมาเลย เดิน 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 หิวเปล่า หิวเปล่า ฮะ หิวเปล่า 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 หิวไหม หิวไหม